ขมิ้นชันจัดว่าเป็นพืชสมุนไพรคู่ครัวไทยที่ค่อนข้างปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ ขอแค่ไม่มีน้ำแช่ขังก็เป็นพอค่ะ แต่เห็นปลูกง่ายๆแบบนี้สรรพคุณไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบ และลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และประโยชน์อื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ จึงทำให้มีการนำขมิ้นชันมาประยุกต์ใช้ในอาหาร และยาอย่างแพร่หลายกันเลยทีเดียว วันนี้เราเลยจะมาแชร์วิธีการปลูกขมิ้นชันในกระสอบ แบบที่เราไม่ต้องเสียเวลาดูแลอะไรเขามากมายเลยนะคะ เผื่อมีใครสนใจอยากปลูกไว้ใช้ในครัวเรือนเหมือนเราค่ะ แต่ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันก่อนนะคะ หนึ่ง กระสอบปุ๋ย สอง ขุยมะพร้าวสับหรือฉีกหยาบๆ สาม ปุ๋ยขี้ไก่แกลบ ถ้าไม่มีก็ใช้ปุ๋ยคอกอื่นๆแทนได้ค่ะ สี่ ดินร่วน ห้า เหง้าหรือหัวขมิ้นแก่ ทีนี้ไปดูวิธีปลูกกันเลยค่ะ ให้ผสมดินร่วน ขุยมะพร้าว และปุ๋ยขี้ไก่แกลบเข้าด้วยกัน เพื่อเตรียมเป็นดินปลูกค่ะโดยส่วนผสมคิดเป็นอัตราส่วนดินร่วน สาม ส่วน ขุยมะพร้าวและปุ๋ยขี้ไก่แกลบอย่างละหนึ่งส่วนค่ะเมื่อเตรียมดินเสร็จแล้วก็นำดินใส่ลงในกระสอบปุ๋ย โดยพับกระสอบปุ๋ยลงมาสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นก็นำดินใส่ได้เลยค่ะ ถ้ากระสอบปุ๋ยของเพื่อนๆมีความหนามาก ระบายน้ำได้ไม่ดี ให้เจาะก้นกระสอบก่อนที่จะเอาดินใส่นะคะ เพื่อให้ระบายน้ำได้ดีขึ้น เพราะขมิ้นเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำขัง อาจจะทำให้หัวเน่าตายได้ค่ะ เคล็ดลับในการปลูกขมิ้นให้ได้เหง้าโตๆ คือเราจะต้องเลือกขมิ้นแก่ อย่าเลือกเหง้าอ่อนแบบที่เรานำมารับประทาน ถ้าหาเหง้าแก่ไม่ได้จริงๆ ก็ให้ใช้เหง้าขมิ้นปกติที่รับประทานมาปลูกได้ค่ะ แล้วปีถัดไปเราก็ค่อยเก็บเหง้าแก่มาใช้ ปลูกขยายพันธุ์ต่อไปได้นะคะ การนำขมิ้นมาปลูกสามารถปลูกจากเหง้าหรือหัวขมิ้นได้ หรือจะทิ้งไว้จนกว่าจะแตกหน่อเป็นต้นอ่อนขึ้นมาใหม่แบบที่เราให้ดูอยู่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ แต่ของเราต้นจะไม่ค่อยสวยเพราะเหลือจากใช้สอยในครัวเรือนก็ทิ้งไว้ในกล่อง พอมาดูอีกทีเขาก็เกิดต้นอ่อนขึ้นมาแล้วค่ะ สงสารก็เลยจะนำมาปลูกวันนี้ซะเลย เดี๋ยวเราจะนำขมิ้นที่เกิดต้นอ่อนแล้วลงปลูกในกระสอบกันก่อนเลยนะคะวิธีการปลูกให้ใช้มือเราขุดดินนำร่องลงไปก่อน ให้ลึกและกว้างกว่าหัวขมิ้นเล็กน้อย จากนั้นวางหัวขมิ้นลงปลูก กลบดินถมหัวขมิ้นบางๆ โดยจัดให้ส่วนที่เป็นต้นอ่อนโผล่ขึ้นมาตามที่เราทำให้ดูเลยนะคะ กระสอบหนึ่งเราก็จะปลูกประมาณ สี่ถึงห้า หัวเลยค่ะ เพราะหัวพันธุ์ของเราค่อนข้างเล็ก การปลูกขมิ้นนั้นปลูกง่ายมากค่ะ สามารถปลูกได้ทั้งแบบปลูกลงดินเลย หรือจะปลูกในกระถาง หรือปลูกในกระสอบก็ได้ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ พื้นที่ที่เราปลูก อย่าให้มีน้ำขังก็พอ เพราะขมิ้นไม่ชอบ หัวเขาจะเน่าตายนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะนำส่วนที่เป็นเหง้าขมิ้นหรือหัวขมิ้นส่วนที่เหลือลงปลูก วิธีการก็เหมือนกันค่ะ ให้ใช้มือเราขุดดินนำร่องลงไปก่อน ให้ลึกและกว้างกว่าหัวขมิ้นเล็กน้อย แล้ววางหัวขมิ้นลงปลูกในแนวนอน วางราบกับดินเลยนะคะ จากนั้นกลบดินถมหัวขมิ้นให้มิดทั้งหมดเลย แต่กลบดินถมแค่บางๆพอนะคะ ตามที่เราทำให้ดูเลยค่ะ กระสอบหนึ่งเราจะปลูกประมาณ สี่ถึงห้า หัว เพราะเป็นหัวเล็กแต่ถ้าหัวขมิ้นใครเป็นหัวใหญ่ก็ปลูกแค่กระสอบละสองหัวก็พอนะคะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มได้เลยค่ะ เหตุผลที่เราเลือกปลูกขมิ้นในกระสอบก็เพราะว่าเรามีส่วนที่ปลูกลงดินไปแล้วค่ะ แต่เวลาจะเก็บเอาเขามาใช้หรือขายมันก็เก็บค่อนข้างยากนิดนึง เพราะต้องขุดลงดิน เงาขมิ้นก็มีโอกาสเสียหายจากการโดนจอบหรือเสียมได้ง่ายมากค่ะแต่ขมิ้นที่ปลูกในกระสอบจะเก็บผลผลิตได้ง่ายกว่า ใช้เวลาไม่นาน เงาขมิ้นก็ไม่ค่อยเสียหายค่ะ แค่พลิกกระสอบแล้วค่อยๆดึงต้นขมิ้นขึ้นมา หรือใช้มีดกรีดข้างๆกระสอบก็เก็บขมิ้นได้ทั้งหมดแล้วนั่นเองค่ะ ในช่วงแรกๆที่ปลูกให้รดน้ำวันละครั้ง เมื่อต้นขมิ้นเริ่มโตเต็มกระสอบให้รดน้ำ สามถึงสี่ วันต่อครั้ง เพราะถ้ารดน้ำมากเกินไป เหง้าขมิ้นอาจจะเน่าได้ค่ะ หลังจากปลูกประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือนก็จะเริ่มเก็บผลผลิตได้ค่ะ โดยดูจากต้นขมิ้นที่เริ่มแห้งเหี่ยวลงจนเกือบหมด ก็ขุดเอาเหง้าหรือหัวขมิ้นได้เลย ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ไม่ขุดขึ้นมา เหง้าขมิ้นก็จะค่อยๆเน่าทิ้งไปค่ะ หรืออาจจะมีบางส่วนที่เกิดขึ้นมาใหม่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ การปลูกขมิ้นในกระสอบทำได้ง่ายๆ ประหยัดพื้นที่ ประหยัดเวลา สามารถปลูกไว้ใช้ในครัวเรือน หรือปลูกขายหารายได้พิเศษได้นะคะ เพื่อนๆลองปลูกกันดูค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม กด Super Thanks ในช่อง YouTube หรือกดส่งดาวในเพจ Facebook ส่งมาให้เราเพื่อสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ